สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยนะครับ วันนี้เราได้นำเหรียญนะฮะ พระชัยหลังช้างครับ มาให้รับชมกัน อันนี้เป็นพระชัยหลังช้างนะฮะ เฉลิมพระชนมพรรษา5รอบนะครับ ปี2530 พระดีพิธีใหญ่นะฮะหลังภปร อันนี้อยู่ในน่าจะเรียกว่า พระหลักร้อยนะฮะแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ เพราะว่า พระเกจินะฮะที่ ร่วมปลุกเสกนะฮะ108รูปนะครับ ก็มีเช่นนะฮะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อาจารย์ชิ้นนะครับหลวงพ่อแพร หลวงปู่สม หลวงพ่ออุตมะหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อแช่ม เป็นต้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยงาม เห็นไหมครับ มันจะมีของปลอมด้วยนะฮะถึงจะราคาหลักร้อยก็ช่างนะครับเห็นไหมฮะแต่ว่า ถ้าเราดูจากความคมชัดนะครับลวดลายต่างๆเนี่ยฮะ ตาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ คณะสงฆ์นะฮะ สร้างในมหามงคลสมัยเฉลิม พระชนมพรรษานะครับ5รอบ อันนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านออกปากเลยนะครับว่าเป็นพระ ที่ น่าเก็บเอาไว้นะฮะ น่าเก็บน่าสะสมไว้เพราะว่าพุทธคุณสุดยอดครับ เกจิ108รูปนะครับเดินทางมา ทำพิธีปลุกเสก เหรียญนี้นะครับ ก็ฝากไว้เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่รับชมคลิปต่างๆทุกๆคลิปเลยนะฮะ ของช่องพระเครื่องไทยของเรา ก็ติชมได้นะฮะคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับขอบคุณนะครับ